การจะก้าวมาเป็นแชมป์มันช่างยากเย็น แต่เป็นแชมป์เหนือแชมป์มันช่างยากกว่า SAT กกทเขาได้จัดมา ให้บรรดาแชมป์ลูกหนังได้มาเจอกัน ทุ่มพลังกายใจไว้เป็นเดิมพัน ต่อเติมความฝันของเด็กๆไทยเส้นทางฟุตบอลอาชีพคงอีกไม่ไกล การกีฬา
นี่ครับดูการเซตบอลของเด็กๆ9 ปีจากจังหวัดเลยครับโอ้โหแบกมา2โอ้โหมาขวาน้องนาที เจอบอลแล้วโอ้โหมาแตะมาสวยครับลูกนี้ มาหนึ่งไม่ผ่านหมายเลข18ครับ เนี่ยครับหลายคนไม่ได้อยู่ที่เลยนะครับอยู่ที่ขอนแก่นอยู่ที่หนองบัวนะครับอยู่ที่อุบล เปิดออกมาเข้ามือผู้รักษาประตูครับ แล้วดูติด มาหนึ่งไปได้แล้วกดลูกนี้โอ้โห มันโค้งกับเสาแรกเลยครับ นี่ครับหมายเลข10โอ้โหยิงลูกนี้ อย่างโหดครับพีรวิทย์จำปางามน้องนาทีครับ นี่ครับดู ภาพช้าล็อกหลบเข้าขวา แล้ว ดูยิงลูกนี้ครับโอ้โหเช็ดเสาแรกเข้าครับ แล้วน้องเป็นต่อเปิดเข้ามาอ้าวแล้วไม่โดนใครเลยครับ น้องเป็นต่อ2 ประตูต่อ 0โอ้โหไปง่ายเลยครับ 2-0 แล้วครับเป็นต่ออภิวิทย์ดาวดึง เอายังไงครับ
ทีม โกลเด้นบอยวอครับจากจังหวัดเลยนะครับ
ดูภาพช้าจังหวะนี้ครับ เปิดไปแล้ว
ได้ประตูที่2 ด้วยนำเป็น 2-0
นี่ครับไปโดดหลอกผู้รักษาประตูครับ แล้วจะจ่ายลูกนี้อ้าวเสียบอลดีครับ แต่ว่ายังหันหน้าเข้าหาประตูไม่ได้ เปิดมาจับบอลได้ไหมยิงลูกนี้โอ้โห ยังเซฟได้ครับของเอาครับ เอาครับ โกลเด้นบอย นำ 2-0 ครับแต่ว่าเป็น 2-0 ที่ช่วงหลังดีขึ้นมาครับแต่ว่าหลุดอีกแล้วหลุดอีกแล้วกดลูกนี้โอ้โหเท้าหนักจัดครับ3-0ครับหมายเลข10น้องนาทีพีรวิทย์จำปางามครับ โอ้โห ไปไกลเลยครับมาเสียประตูเร็วใน ต้นครึ่งหลังด้วยครับนี่ครับพอไหลมาแล้ว นี่โอ้โหยิงคมจัดครับ สลับสับเปลี่ยนกันลงสนามครับหมายเลข23น้องเจ้าคุณ ประกรณ์เกียรติสัมภวงศ์ก็ลงสนามครับ แล้ว เซฟได้แต่ว่าโอ้ยชนเสาซ้ำจอไม่ได้ประตูที่4ครับ กรรมการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนสร้างเศรษฐกิจชาติครับ เปิดย้อยๆเข้ามาแล้วเอาบอลแฉลบแล้วสักหนึ่งไหมมีสักหนึ่งไหม โอ้โหยังเคลียร์มาได้แต่ว่านายเพสเปิดเข้าไปบอลแฉลบอย่างเป็นลูกเตะมุมครับแล้วหมดเวลาครับไม่ทันครับ แชมป์ทีมแรกครับ Goldenboy Worcaft จากจังหวัดเลยครับ
9 ปีนะครับจบลงแล้วนะครับถ้วยตำแหน่งชนะเลิศนะครับอยู่ที่จังหวัดเลยขอเสียงตบมือเป็นกำลังใจนักกีฬา
เอาชนะ ทีมไนท์เพลสจากเชียงใหม่ไปได้ 3-0 ครับ